โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า The Legion นะครับ โดย add-on ที่ผมเอาไปก็จะมีนี่นะครับเข็มกลัดสีรุ้งนะ ก็คือเวลาเราเปิดพลังของ Legion นะครับ เสียงหัวใจของเซอร์ที่ดังเนี่ย มันก็จะดังทั้ง map เลยนะ แบบว่าหัวใจเขาจะเต้นกันตลอดเวลานะครับ ตอนที่เราเปิด skill นะ แล้วก็แท่นไม้นะครับ ที่เรากระโดดข้ามใช้พลังกระโดดข้ามนะครับ ก็จะพังลงมาทันทีนะครับ โอเค ส่วน add-on สีม่วงอันนี้ก็จะเป็นใช้เวลาในการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 2.5 วินาทีนะครับ แล้วก็ perk นะ perk ที่ผมแนะนำก็จะมีทานานะครับ ล็อกเครื่อง แล้วก็ rune นะครับ ส่วนอีกอันนึงอยากใส่อะไรไปก็ตามสะดวกเลยนะครับ ส่วนของผมก็ยังไม่ได้ทานาไม่ได้ล็อกเครื่องเลยนะครับ เล่นมาเวล 33 ละ ยังไม่เจอเลยนะครับ โอเคก็เลยแบบว่า เดี๋ยวมาเล่นให้ดูเลยเนาะวอร์ดวุ่นวาย มา เราเริ่มไล่ล่ากันเลย แล้วเขาเกิดไหนกันเนี่ย โห จุ่ม2 perk ด้านบนนะครับ ถ้าเครื่องปั่นไฟมีการจุ่ม2คนนะครับ จะขึ้นให้เราเห็นแบบนี้นะ ไป ขอจิ้มหน่อย นี่นะครับ กระโดดแล้วไม้แตกนะ โห ไกลเกิน ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยส่องอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยส่องอะไร ส่องอะไร ล่วงแล้วนะไฟฉาย แล้วนี้ใครอ่ะ ลุงบิวมีคนหนึ่งนะครับถือกุญแจ นี่ไงคนนี้ เราจะตีให้กุญแจร่วงนะ โอเค ร่วงแล้วนะ หัดพกกุญแจกันนะ เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกนะครับ จิ้มมันอะแต่ก็ตัวมันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ เน้นเท่ไม่เน้นเก่ง รอยเท้าใครเลยอ่ะจะ72นะโอเค กระเป๋าร่วง มีคนช่วยนะครับ ก็คือถ้า เกมหนึ่งเราได้ตีเยอะนะครับรวม skill ด้วยนะได้จิ้มเยอะก็จะได้แต้มเยอะมากๆเลยนะ Legion เนี่ยนะ แล้วก็จิ้มไปก่อน โอเคเขาอยู่ไกลไปนะครับไม่เอาละ ผมหาลุงกัน อยู่ไหนเอ่ย ก็คือ Legion มันเป็นตัวประมาณว่าทำให้เซอร์เจ็บตลอดเวลานะครับ กระจายความเจ็บปวดนั่นแหละ ยิ่งมีทานาด้วยยิ่งดีนะครับ ทำอะไรกันอะ เฮ้ยส่องอีกแล้ว ปล่อยเขาไปนะ ผมไม่อยากซ้ำ เกมมันยังไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น จำไม่ได้ละ คนนี้เฟดอะไรเนี่ย ไล่ต่อเลยนะครับ ถ้ามีเซอร์อยู่ใกล้กันก็ไล่ต่อนะครับ ก็จะเท่ากับว่า มีคนปั่นไฟแค่2คนนะครับ หรือว่าอีกคนอาจจะไม่ได้ปั่นด้วยซ้ำนะครับ อุ้ยตายแล้ว ผมปล่อยคนนั้นนอนไว้ก่อนดีกว่า ผมต้องการตัวเจน คุณเจนคุณอยู่ไหน คนนี้น่าจะเป็นเดวิดปะ เดินตามไปก่อน เดวิดนะครับ เปิด skill ตีแล้วนะ อุ้ย ได้ฮาร์ดหลบ skill จิ้ม เกินปุยมุ้ยเนี่ย ยึกยึกยึกพับ ไม่พับด้วย ยึกอีกแล้วยึกอีกแล้ว พับละ เฮ้ยไม่พับของจริงเกิน ห่วงนักนะ มาเราเดวิดไปแขวนก่อนเฟส2นะคนนี้ ผมยังไม่ได้แขวนเจนเลยนะครับ โอ้โหอยู่นู่นไง เดี๋ยวนะเราก็เดินเล่นไปก่อน เกมมันเร็วเกินนะครับ อยู่ไหนเอ่ย โอเคช่วยกันแล้ว พยายามจิ้มให้โดนนะครับ Legion ถ้าจิ้มไม่โดนแล้ว skill มันจะรอนานมากเลย นี่กระโดดข้ามไม้นะครับไม้แตก เห็นไหม นะผมตามเจนนะ ตัวนี้น่าจะบ่อนนะครับ แล้วแบบส่องไฟนะ โอเค ชอบส่องนักก็ล่วงไปก่อน เก็บไฟฉายของไอ้ลุงมาเปล่าเนี่ย ฮีนกันเสร็จแล้วนะน่าจะฮีนกันไม่ไกลนะครับนี่ไง ไอ้ลุง เดี๋ยวผมจะลองแขวนลุงดูนะครับไม่รู้ว่าเฟสอะไรละ โหวิ่งยาว เสาไกลมาก โอ้ โอเคหลุด บ้านฟ้ามีคนปั่นนะ เพิ่งปล่อยนะนี่อยู่หลังบ้านนะผมเห็นแล้ว เกือบไม่ถึง เอาเจนต่อเลยนะฮะ จะได้แขวนครบๆ อุ้ย อุ้ย ข้ามมาทำไม ทืบเอาแต้มนะ โอเค ก็รอให้เขา มาช่วยนะครับ แล้วก็ จะซ้ำได้แล้วนะ ผมจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นลุงนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะ ผมจะปล่อยให้เขาช่วยกัน แล้วผมจะกลับไปฆ่าทุกคน เฮ้ย ไดฮาร์ดนะ ย่ออะไร ไม่เอา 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 ทำอะไรกันนะ โอ้ ตีทะลุโดนนะ frame rate ร่วงนะครับ ไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่า อยู่ๆมันก็ร่วงอ่ะ โอเค ไม่ ลุงจะแห้งตายแล้ว อยู่ไหนลุง นี่นะครับ Legion มันได้แต้มเยอะมากนะ